อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้อุ๊ชิตับอยู่ที่นะครับตรงนี้อยู่ที่เขตบ้านรำเบอะนะครับผมบ้านรำเบอะ <laughs> ดูปากบ้านรำเบอะนะครับผม วันนี้นะครับหว่านแหนะครับผม อ่าสามร้อยบาทนะครับถูกมากนะครับผมบ่อหารสามร้อยบาทนะครับ ราคานี้เนี่ยไม่ค่อยเจอนะนะนะผมแม่พี่น้องนะครับก็ราคาสามร้อยถือว่าน้อยมากนะครับผม อ่าครับผม สามร้อยบาทเท่านั้นครับบ่อหารครับสิบสี่ท่านนะครับผมอ่าตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวพามาชมนะครับ นี่พี่น้องบ่อก็นะครับจะค่อนข้างที่จะยาวนะครับผม นี่ครับก็หลักๆพวกปลาตะเพียนปลานิลนี่แหละครับผมทางผู้จัดนะครับได้ให้ข้อมูลมานะครับ อ่าวันนี้มีใครมามั่งเอ่ยอู้หูนู่นคนมักซี่ก็มาครับผมนู่นครับเสื้อส้มนะครับผมอ่าอาจารย์รองเรานี่เองนะครับผม นี่มือโซคนมักซี่สีโซ แล้วก็นู่นนะครับพระเอกลิเกเราก็มานะครับผม นู่นนะครับอาจารย์ก้านตองนะครับก็มานะครับโอ้พี่น้องอ่าวันนี้มันแน่นอนนะครับราคาเบาๆนะครับบ่อหารสามร้อยมันน่าเลือเชื่อมากเลยนะครับสิบสี่ท่านนะครับผมอ่านะครับ รอลุ้นกันนะครับไปกับอุ๊ชิตับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเด้อนะครับ มันแน่นอนกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมอ่านะครับผมรอชมเด้อนะครับ อ่าความมันกำลังจะเริ่มนะครับท่านผู้ชมนะครับผม <laughs> สามร้อยนะครับถูกมากเลยนะครับไม่เคยเห็นบ่อหารสามร้อยบาท <laughs> เอา เอาจวดไปแล้วเอาจวดไปแล้วเออสวยงามนะครับผม อ่ามาดูนะครับบ่อหารสามร้อย <laughs> เอา ใครจะหมานก่อนชาแรกนะครับผม เออ นะครับเออใครโดนแล้วนางเอเอเออแล้วทางนู้นน่ะ เอา นู่นครับ จานลองจานลองเป็นยังไง เออนะดูดูอูตีตีฟองวันแล้วนะครับนี่ครับพี่เสื้อแดงเอาโดดแล้วนะครับปลาตะเพียน เอา อู้นู่นนู่นจานลองนู่นนะเพื่อปุยหลังเออ เออดู อุ้ยนะครับปลานิลนะครับผมน่าจะปลานิลน่าจะเยอะนะครับผมตีฟองว่อนเลย นะครับผม อ่ะ นี่นะครับมาดูคุณน้าใกล้ๆนี่ก่อนนะครับผม เอาเป็นยังไงเนาะฮึบ ฮึบ นู่นทางนู้นได้ปลานิลแล้วนะครับผมเออดูไปแล้วครับไอ้เนี้ยไปแล้วนะครับผมโอ้โห บัตรสามร้อยนะครับบ่อหันบัตรถูกๆ <laughs> เอาจานลอง <laughs> ดูจานลอง <laughs> หว่านแหมีความสุข หว่านไปด้วยเต้นไปด้วยเออ นาโน่ เดี๋ยวลุ้นเนี่ยอู้พี่น้องปลานิลน่าจะเยอะนะตี มันตีมุดโคลนเยอะแยะเลยนะครับฟองขึ้นเต็มบ่อเลย อ่ะชาแรกนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นจันลองกันครับผม ฮะ ป้าเสดยนู่นน่ะ โดนอะไรเนาะนู่นน่ะ มือโซเราเนาะโดนงูปลึดบ่ <laughs> โดนงูปลึดบ่ เออ ฮึบ โอ้ปลานิลนะครับผม นะครับได้ปลานิลนะครับจันลองนะครับผม คุณน้านะครับเป็นยังไงฮึบ โอ้ยังครับชานี้นะครับผม อ้าวนู่นๆได้ปลาอะไรปลาขาว โอ้ ได้ปลาขาวนะครับเอาคุณน้าเอามาดูทางนี้นะครับผม ฮึบ ดูครับเออมีโดด <laughs> ช็อตเด็ดเลยนี่นี่หวานได้ใส่ เออโอ้ได้ปลานิลนะครับผมนู่นนะครับ เอาจานลอง ได้อะไรมั่งจานลอง นี่ครับ อาชีพหลักเป็นนักดนตรีนะครับผมนี่นะครับ มือซอนะครับ อาชีพรองหวานแหเออนุ่งกระจายเปรียดปลานิลนะนะ เออได้ไปแล้วนะนะ อ่าคุณน้าได้ปลาอะไรนะปลานิล โอ้ เอามาดูนะครับชานี้นะครับปลาอะไรนู่นโอ้โหโห มีดิ้นนะครับมีดิ้นนะครับผม
แล้วอยู่ไหมอยู่ไหม
ปลาดุกหรือเปล่าโอ้ตะเพียนใหญ่มาแล้วเอ้ยเป็นไงล่ะหนูปลาช่อนก็ได้ด้วย <laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ย ไม่ดิ้นไม่ดิ้นได้ปลาตะเพียนใหญ่เลย เออนู่นนะโอ้ปลาตองก็มีด้วยปลาบูก็ได้นี่นะปลาบูนี่ ปลาบู นี่ อ่า ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนขึ้นเลย
เพียนใหญ่นะครับผมใส่นี้ปูปลาช่อนก็ได้ครับผม โอ้แหคือมันเนี่ย เออนั่นนะ นี่ปลาบูนะครับผม เดี๋ยวดูตะเพียนนู้นนี่ปลาตอง โอ้พี่น้องได้ปลาตองด้วยนะครับ ลาบก็แซ่บเด้อนี่นี่ดู ปลาช่อน
ปลาช่อนอะไรใหญ่แต่หัว
เอ อสายจรวดใหญ่หัว ตัวรีบ
โดนตัวไหนมานี่
<laughs> ดูกันมันเท่มากเลย
โดนตัวไหนมานี่
<laughs> ดู เออตะเพียนนะครับไซโล
เดี๋ยวค่อยปล่อยเดี๋ยวค่อยปล่อยมัน
ไซโลเลยนะครับผม
เปลี่ยนใส่ลง
เอออ่ะพี่ยกโชว์กัน อ่าหนึ่งสองสามโอเค โอ้สุดยอด นี่ครับผม ถ้าเป็นสาวๆนี่พากันหาแต่คุณสเลนเดอร์นี่มาดูนะครับ ถ้าเป็นปลาช่อนสเลนเดอร์ไม่มีใครเอาเด้อนี่พี่น้องดู <laughs> ดูครับผม โอ้ปลาตอง อ่ะนะครับผม นะครับก็ยัง สู้กันต่อครับเยอะแยะเลยนะครับ ปลานะครับช่วงนี้อยู่ในต้นเกมนะครับผม เอาเอาเอาดูดไปแล้วนะครับผมดู โอ้ โอ้สาวเอาไปช่อนเลยนะครับผมนู่นนะ โอ้สุดยอดเลยนะครับแหหมานมาก มานะครับผมไปอู้นี่ ผลงานของอาจารย์ลองนะครับผม โอ้ปลานิลนะครับสวยเลยอ้วนๆอยู่ปลาสลิด โอ้มีปลากระด้วยนะครับผมนี่นะ เออสวยงามเลยพี่น้อง <laughs> อ่ะนะครับเดี๋ยวเดินเลาะกันต่อนะครับผม คลิปนี้นะครับยาวหน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อนะครับผม อ่ามาดูคุณน้านี่ครับ นะครับน่าจะมานนะครับดูทรงเนิบๆแบบนี้นะครับผม <laughs> เอามาดูคุณน้าเออปลานิล เออสายสวยเลยนี่ อ่านะครับนู่นปลานิลนะครับผม สายงามเลยพี่น้องนู่นนะ เออสุดยอดนะครับผม
ทบลงทักตัวเอง
อ่า จันลงได้ปลา ปลาอะไรเนี่ยปลานิลใช่ไหม โอ้ นี่นะครับ เห็นแต่หัว นี่พี่น้องสวยงามเลยอ่าสู้กันต่อนะครับบัตร ถูกๆนะครับสามร้อยบาทนะครับผม นี่ครับ
ตะโกนเลย
เอาปลาอะไรปลานิล <laughs> เออรุ่มได้จะนับหรอหนู อ๋อ เออ อ่านะครับดูนะครับผมหมานโมหมานนะครับผมพระเอกลิเกของเรานะครับ น้องกันตองนะครับผมกำลังดึงขึ้นมานะครับรอลุ้นกัน <laughs> ไม่ตุตะเลย เออสู้ไปเรื่อยๆฮึบ เออนั่นแหละบอกแล้วอุยตับถ่ายมันต้องมีช็อตเด็ด <laughs> ดูครับผมสุดยอดเลย
นิ่งเก็บนิ่งเก็บ
แต่งแก๊บด้วยป่ะหรือคนไรวานได้แก๊บ <laughs> โอ้แน่นอนละวะ เออ เออเอาลุยต่อนะครับผม โอ้มุดไปแล้ว เจอไหมเอ่ย งัดจริบเหรอ <laughs> อยู่ในอยู่ในแหนั่นแหละ เอาอู้ปลากระจอกอีกแล้วนู่นน่ะ เออ ปลากระจอกหรือปลาฉลัง หลายตัวเลยนั่นน่ะ โอ้พี่น้องนั่นน่ะ ปลาขะแยงนะครับผมตัวใหญ่ๆเลย ปลาขะแยงปลาขะแยง นะครับ โอ้แหทีนะครับผม ปลาขะแยงสวยๆนี่พี่น้องอู้ตัวใหญ่มากปลาขะแยงครับ นี่ครับบัตรสามร้อยนะครับบ่อหารนะครับสิบสี่ท่านนะครับผม อ่านี่ครับผม บัตรสามร้อยนะครับวันนี้นะครับที่บ้านรำเบอะนะครับผม นะครับ ก็สู้กันต่อไปนะครับผมปลายังมีนะครับผม อ่า วันนี้ช็อตเด็ดก็คือเห็นปลาขะแยงนะครับตัวใหญ่ๆนะครับผม อ่ะสู้กันต่อเด้อนะครับเซียนแหนะครับผม